สงครามจักรพรรดิทะยานสวรรค์ ตอนที่ สี่สิบสาม หลิงฉี ผู้คนทั้งหมดสัมผัสได้ถึงกระแสลมที่เกิดจากการเคลื่อนไหวอันรวดเร็ว ลี่เซียวตอบรับเสียงเรียกขานของลี่หยวน ก่อนที่เขาจะพุ่งเข้าไปร่วมโจมตีหลิงเทียนด้วยกันทันที ด้วยการประสานจากลี่หยวนและลี่เซียว ทำให้หลิงเทียนไม่สามารถหลบพ้นได้ หรือเขาไม่คิดจะหลบกันแน่ หมัดพยัคฆ์คำรน ลี่เซียวดุดันราวกับพญาเสือโคร่ง มันส่งหมัดพยัคฆ์คำรนซัดใส่หลิงเทียนด้วยความอำมหิต แต่ทว่าเรื่องไม่คาดฝันพลันบังเกิดขึ้น เมื่อหลิงเทียนเพียงแสะยิ้ม ยืนรับหมัดโดยไม่คิดจะหลบแม้แต่น้อย พลังเคลื่อนย้ายจักรวาล ร่างทั้งร่างของหลิงเทียนเผยประกายแสงพลังงานต้นกำเนิดบางๆครอบคลุมไปทั่วทั้งร่าง ก่อนที่จะยืนรับหมัดพยัคฆ์หมัดคำรนอย่างไม่เกรงกลัว ตูม พลังหมัดที่รุนแรงของลี่เซียวกลับถูกหลิงเทียนรับเอาไว้อย่างหมดจด พลังทำลายและความรุนแรงจากการปะทะพลันอันตรธานหายไปอย่างน่าฉงน ทั้งลานกลับเงียบไร้ซึ่งสำเนียงใดๆ ในขณะที่ทุกคนคิดว่าหลิงเทียนจะต้องถูกซัดกระเด็นหรือบาดเจ็บ แต่ผลที่เกิดขึ้นมันเหนือเกินความคาดหมายเกินไป ทันใดนั้นพวกเขาก็เห็นลี่เซียวที่กำลังตกตะลึงอยู่ๆ สีหน้าของมันก็พลันบิดเบี้ยวไป ก่อนหมัดที่มันซัดไปใส่หลิงเทียนจะเริ่มสั่นและมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น อ๊าก เสียงร้องโหยหวนของลี่เซียวดังขึ้นเขย่าขวัญของทุกคน ก่อนที่ร่างของมันจะโดนแรงระเบิดลึกลับส่งร่างมันลอยกระเด็นถอยหลังไป ลี่เซียวที่นอนบาดเจ็บอยู่บนพื้น เงยหน้าขึ้นมามองหลิงเทียนด้วยสายตาหวาดกลัว เขาไม่คาดฝันไว้เลยว่าหมัดพยัคฆ์คำรนที่เขาซัดใส่หลิงเทียนไปจะถูกสะท้อนกลับมาจู่โจมเขาเช่นนี้ได้ ความรู้สึกของมันตอนนี้รู้สึกเหมือนจู่โจมใส่กระจก กระทำเช่นไรย่อมได้รับผลเช่นนั้น ใบหน้าของมันตอนนี้ซีดเผือดไร้สีเลือด หากเมื่อครู่มันไม่เอะใจหมุนวนพลังงานต้นกำเนิดเพื่อป้องกันแขนของมันไว้แล้วก็ ป่านนี้แขนของมันระเบิดขาดกระเด็นกลายเป็นคนพิการไปแล้ว เมื่อเห็นภาพตรงหน้าทุกคนได้แต่ตกตะลึง พยัคฆ์หมัดคำรนของลี่เซียวมีระดับห้วงมหันต์ขั้นกลาง และที่สำคัญมันมีความสำเร็จอยู่ในขั้นตอนเริ่มต้นแล้ว แต่หลิงเทียนกลับตั้งรับหมัดของลี่เซียวได้ตรงๆ ไม่ได้หลบเลยแม้แต่น้อย นั่นหมายความว่าวิชาป้องกันลึกลับของหลิงเทียน ย่อมไม่ได้ด้อยไปกว่าวิชาจู่โจมของลี่เซียว และระฆังทองคมกายของลี่หยวนแน่นอน ระดับวิชาของมันย่อมไม่ได้ด้อยไปกว่าห้วงมหันต์ขั้นกลางอย่างแน่นอน เพราะมีเพียงวิชาห้วงมหันต์ขั้นกลางที่มีความสำเร็จขั้นตอนเริ่มต้นขึ้นไปเท่านั้น ถึงจะป้องกันวิชาจู่โจมระดับห้วงมหันต์ขั้นกลางได้อย่างง่ายดายเช่นนี้ กล่าวได้ว่าหากวิชาป้องกันของหลิงเทียนไม่ใช่วิชาระดับห้วงมหันต์ขั้นกลางที่มีความสำเร็จในขั้นตอนเริ่มต้น ก็ต้องเป็นวิชาระดับห้วงมหันต์ขั้นต่ำแต่มีความสำเร็จอยู่ในขั้นผู้เชี่ยวชาญเป็นแน่ ทว่าพวกมันไม่มีใครเอะใจเลยสักนิด ว่าวิชาป้องกันของหลิงเทียนนั้นกลับอยู่ในระดับห้วงมหันต์ขั้นสูง นี่เป็นเพราะว่าถึงแม้จะเป็นเมืองใหญ่เช่นเมืองออโรราแต่วิชาระดับห้วงมหันต์ขั้นสูงก็ยังนับว่าเป็นวิชาที่พบได้ยากเย็นอย่างยิ่ง พี่ลี่หยวน ข้า ลี่เซียวที่เคยสงสัยว่าเหตุใดลี่หยวนถึงลำบากยามต่อสู้กับหลิงเทียน ตอนนี้เขารู้แล้วว่าลี่หยวนต้องเจอกับอะไร วิชาป้องกันของหลิงเทียนมันบัดซบมาก เขามั่นใจได้ทันที ว่าต่อให้เขาพยายามสุดชีวิต การโจมตีของเขาก็ไม่มีปัญญาทำอะไรหลิงเทียนได้ ฮึม ท่าทางของลี่หยวนนั้นดูน่าหวาดกลัวอย่างมาก แววตาของมันจ้องไปยังหลิงเทียนด้วยความอำมหิต ราวกับอยากจะฉีกเนื้อของหลิงเทียนมากลืนกิน แต่ทว่าน่าเสียดาย ที่โลกนี้อาศัยเพียงสายตาอย่างเดียวฆ่าคนไม่ได้ และสุดท้ายลี่หยวนกับลี่เซียวก็เลือกที่จะหลบหนีไปอย่างไม่ยินยอม เมื่อทั้งคู่จากไป คนทั้งหมดหันมาจ้องที่หลิงเทียนโดยพร้อมเพรียงกัน สายตาของพวกเขาทั้งหมดเต็มไปด้วยความนับถือ เขาอายุแค่เพียง สิบหก ปีเท่านั้น กลับบรรลุวิชาระดับห้วงมหันต์ขั้นกลางถึงขั้นผู้เชี่ยวชาญ อีกทั้งยังมีวิชากระบี่ที่สำเร็จไปถึงขั้นแก่นแท้ ยิ่งเรื่องที่ประหลาดที่สุดที่ทุกคนต่างได้ประจักษ์ในวันนี้อีก คือวิชาป้องกันของหลิงเทียนที่ทุกคนคาดเดาไปกันต่างๆนานาว่าจะเป็นวิชาระดับห้วงมหันต์ขั้นกลางขั้นเริ่มต้น หรือระดับห้วงมหันต์ขั้นต่ำระดับความสำเร็จขั้นผู้เชี่ยวชาญนั้น พวกมันยังไม่สามารถสรุปได้ และวิชาท่าล่างของหลิงเทียนนั้น พวกมันก็คาดเดาไปต่างๆนานาเช่นกัน เพราะพวกมันคงไม่รู้หรอกว่าโลกใบนี้มีอะไรที่เหนือกว่าความคาดหมายของพวกมันอีกมาก หากนับในหมู่สาวกสายนอก ความสำเร็จของหลิงเทียนนับว่าไม่ด้อยไปกว่าผู้แข็งแกร่งทั้งสามคนแล้ว ไม่สิ ลี่ฉีฉีนั้นด้อยกว่าหลิงเทียนอย่างแน่นอน ด้วยความสามารถของหลิงเทียนยามนี้ เกรงว่าลี่ฉีฉีและลี่หยวนคงพ่ายแพ้หลิงเทียนอย่างแน่นอน ในหมู่สาวกสายนอก ข้าว่าคงเหลือเพียงแค่ลี่ควง ผู้เดียวที่พอจะเอาชนะหลิงเทียนได้ ข้ามั่นใจว่าหลิงเทียนย่อมแข็งแกร่งกว่าลี่ควง พวกเจ้าทุกคนอย่าได้ลืมกันไปเชียวล่ะ หลิงเทียนไม่ได้ชำนาญเพลงหมัดพยัคฆ์คำรนมากที่สุด พวกเจ้าลืมความสามารถในเชิงกระบี่ที่ราวกับเทพเซียนของมันไปแล้วหรือไร ถูกแล้ว ข้ากลับลืมนึกไปจริงๆ หากเขาใช้กระบี่พร้อมกับท่าล่างที่คล่องแคล่วนั่น ลี่ควงนับว่าต้องเจอศึกหนักอย่างแน่แท้ ตอนนี้บทสนทนาล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องกล่าวยกย่องหลิงเทียน หลิงเทียนที่ได้รับฟังคำชมกล่าวยกย่องมัน มันทำได้เพียงยิ้มรับหน้านิ่งเท่านั้น เหตุการณ์แบบนี้ชีวิตที่แล้วมันเจอมาจนชินแล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องแค่นี้สำหรับมันเล็กน้อยมาก และสำหรับลี่ควงที่พวกเขากล่าวถึงนั้น อันที่จริงหลิงเทียนก็เคยได้ยินชื่อมันมาอยู่บ้าง มันเป็นสาวกชั้นนอกที่อยู่ในระดับแนวหน้าและมีชื่อเสียงล่ำลือถึงความแข็งแกร่งอย่างหนาโห แต่น่าเสียดายที่หลิงเทียนไม่มีโอกาสได้เจอมัน เขาได้ยินมาว่า ลี่ควงเดินทางไปป่าหมอกเพื่อสั่งสมประสบการณ์ และมันคิดจะกลับมาเพื่อเข้าร่วมการประลองเท่านั้น ในขณะที่หลิงเทียนกำลังเดินกลับบ้านพัก ก็มีเสียงตะโกนเรียกชื่อเขาด้วยความกังวลใจ ตัวหลิงเทียน ตัวหลิงเทียน เจ้ามีเรื่องสำคัญเช่นนั้นหรือ หลิงเทียนมองไปยังเยาวชนที่กำลังเหนื่อยหอบ ตัวหลิงเทียน ศิษย์พี่ลี่ฉีฉีได้ลงมือสั่งสอนคนจากตระกูลหลิง นั่นทำให้พวกมันระดมกำลังมา กุ้มลุมศิษย์พี่ลี่ฉีฉีเอาไว้ ศิษย์พี่ให้ข้ารีบมาส่งข่าวแก่ท่าน เยาวชนคนนั้นค่อยๆกล่าวออกมา เจ้าว่าไงนะ สีหน้าของหลิงเทียนเปลี่ยนเป็นกังวลขึ้นมา หนึ่งเดียวที่เขากังวลคือความปลอดภัยของเคอเอ๋อ รีบนำทางข้าไป หลิงเทียนจ้องไปยังเด็กส่งข่าวด้วยสายตาจริงจัง เด็กหนุ่มรู้สึกหนาวเหน็บไปทั่วร่างกาย มันไม่มีความกล้าพอจะสบตาหลิงเทียน มันรีบวิ่งไปนำทางทันที เหล่าสาวกรอบๆที่ได้ฟังเรื่องราว หันมองหน้ากันก่อนที่จะติดตามหลิงเทียนออกไป ไอ้พวกสวะตระกูลหลิง หากพวกมันกล้าแตะต้องศิษย์พี่ลี่ฉีฉี พวกมันต้องตาย รีบไป ข้าจะไปสั่งสอนบทเรียนให้พวกมัน พวกมันคิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่มาจากไหนกัน กล้ามีเรื่องใกล้ๆเขตตระกูลลี่ สาวกสายนอกที่ติดตามหลิงเทียนไปด้วยล้วนแล้วแต่เต็มไปด้วยโทสะ รีบเร็วเข้า ฮึม ตัวหลิงเทียนขมวดคิ้วเล็กน้อย ก่อนที่จะเห็นสภาพคนนำทางที่กำลังหอบแหกๆ เขาทนไม่ไหวจึงต้องหิ้วมันขึ้นมา ก่อนที่จะพุ่งตัวออกไปด้วยความเร็วสูงก่อนที่จะกล่าวว่า ชี้ทาง เหล่าสาวกสายนอกได้ยินเพียงเสียงดังแว่วๆของหลิงเทียนเท่านั้น เพราะเขาพุ่งไปเร็วมาก เร็วเข้า พวกเราต้องติดตามเขาไปอย่าให้คลาดกัน กลุ่มสาวกของตระกูลลี่ต่างเร่งใช้ออกด้วยท่าล่าง พยายามเคลื่อนที่ตามหลิงเทียนไปอย่างสุดกำลัง น่าเสียดายที่พวกเขาทำได้แค่ชำเลืองมองเศษฝุ่นที่หลิงเทียนทิ้งไว้เท่านั้น ที่ยังเห็นเศษฝุ่นนี่เป็นเพราะหลิงเทียนอุ้มเด็กน้อยคนหนึ่งไปด้วย ไม่อย่างนั้นคงเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะตามความเร็วของหลิงเทียนได้ทัน หลังจากออกจากเขตของตระกูลลี่ หลิงเทียนก็เห็นกลุ่มคนกำลังปิดล้อมร่างสองร่างที่อยู่ตรงกลาง เมื่อเขาเห็นว่าเคอเอ๋อยังปลอดภัยดีอยู่ หลิงเทียนก็ถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอก ลี่ฉีฉี เห็นแก่ความงดงามของเจ้าและเด็กสาวข้างกาย วันนี้เพียงพวกเจ้าติดตามพวกข้าไปดื่มสุราชมจันทร์สักเล็กน้อย พวกเราจะไม่ติดใจเอาความเรื่องราวที่เกิดขึ้น พวกเจ้าเห็นว่าดีหรือไม่ เสียงเจ้าชู้ดังเข้าหูหลิงเทียน ท่าทางของหลิงเทียนแปรเปลี่ยนไปทันที ลี่ฉีฉีตะโกนออกมาว่า หลิงเว่ย เจ้าอย่าได้ฝัน เฮ้อ เช่นนั้นพวกข้าคงต้องเสียดายอย่างมากเป็นแน่ ที่ต้องทำลายดอกไม้ที่สวยงามเช่นพวกเจ้า เสียงเจ้าชู้ดังขึ้นอีกครั้ง แต่ทว่าครานี้มันแฝงไปด้วยความอำมหิต ไสหัวออกไป ตัวหลิงเทียนคว้าไหล่ของเด็กหนุ่มตระกูลหลิงที่ขวางทางเอาไว้ ก่อนที่จะโยนมันให้พ้นทาง เด็กน้อย หาที่ตาย ใบหน้าของสาวกตระกูลหลิงคนนั้นบิดเบี้ยวเพราะถูกจับโยนออกมา มันพุ่งไปซัดหมัดใส่หลิงเทียนทันที ปั้ง แต่ด้วยม่านคุ้มกันของพลังงานที่อยู่บริเวณผิวกายของหลิงเทียน ทำให้การโจมตีของมันไร้ผลใดๆ และพริบตาก่อนที่มันจะได้ทำอะไร เพลงหมัดของมันก็พุ่งย้อนกลับมาจู่โจมมันทันที อาก มันปลิวกระเด็นถอยหลังไป ก่อนที่จะดิ้นอยู่บนพื้นด้วยสภาพเวทนา ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นไม่ได้เล็กน้อย มันสามารถเรียกความสนใจของทุกคนได้อย่างง่ายดาย นายน้อย ตัวหลิงเทียน เมื่อเคอเอ๋อและลี่ฉีฉีได้เห็นตัวหลิงเทียนเดินทางมาถึงแล้ว สีหน้าของพวกนางก็โล่งอกเป็นอย่างมาก ใบหน้ากังวลเมื่อก่อนหน้านี้กลับกลายเป็นใบหน้าที่ยิ้มแย้มอย่างมีความสุข ราวกับนางในเรือนหอที่เฝ้ารอคอยบุรุษที่รักกลับมา เคอเอ๋อ เจ้าไม่เป็นอะไรนะ หลิงเทียนเดินไปตรวจสภาพเคอเอ๋อด้วยท่าทางอ่อนโยน แววตาของมันเต็มไปด้วยความห่วงใย นายน้อย ข้าสบายดี เด็กสาวส่ายหน้าเล็กๆอย่างน่ารัก ก่อนที่จะกล่าวออกมา พี่หญิงฉีฉีดูแลข้าอย่างดี ขอบใจมาก ตัวหลิงเทียนหันไปพยักหน้าให้กับลี่ฉีฉีก่อนจะกล่าวออกมา เจ้าจะมาขอบคุณข้าทำไมกัน เป็นข้าเองที่เอ่ยปากชวนนาง ซ้ำยังเป็นคนพานางมาเองอีกด้วย ข้าย่อมต้องรับผิดชอบนางอย่างดีที่สุดอยู่แล้ว ลี่ฉีฉีกล่าวออกมาพร้อมกับส่ายหน้าเบาๆ นางถอนหายใจออกมาเล็กน้อย ในสายตาของเขา นอกจากเคอเอ๋อแล้ว ข้าไม่มีค่าอันใดต่อเขาเลยงั้นเหรอ เด็กน้อย เจ้ากล้าทำร้ายคนของตระกูลหลิงเช่นนั้นหรือ วันนี้ข้าหลิงเว่ยจะสั่งสอนเจ้า หลังจากที่กล่าวจบ ร่างของเด็กหนุ่มผู้หนึ่งพลันพุ่งออกมาจู่โจมหลิงเทียนในทันที โดยไม่คิดให้เวลาเขาตั้งตัว ท่าทางของทุกคนที่อยู่รอบๆหลิงเทียนพลันตื่นตระหนก มันสายเกินไปที่จะลงมือช่วยเหลือ แต่ทว่าหลิงเทียนกลับเดินเข้าไปหาอย่างไม่เกรงกลัว ซ้ำยังแอ่นหน้าอกนำเอาบริเวณส่วนหัวใจยื่นไปรับฝ่ามือของศัตรูเสียอย่างนั้น พลังเคลื่อนย้ายจักรวาล วิชาป้องกัน ปัง ฝ่ามือของเด็กหนุ่มคนนั้นปะทะกลางอกหลิงเทียนอย่างจัง แต่ทว่าหลิงเทียนไม่ขยับแม้แต่นิ้วเดียว อาก เด็กหนุ่มคนนั้นร้องเสียงหลงออกมาก่อนที่จะทรุดตัวลงไปบนดิน ร่างกายของมันดูเหมือนจะได้รับบาดเจ็บภายใน ใช้เวลาอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่มันจะลุกขึ้นมายืนขึ้นได้อีกครั้ง ความเจ็บปวดที่ปะทุขึ้นมาที่แขนของมันทำให้ทั้งร่างของมันเต็มไปด้วยเม็ดเหงื่อ มันหันไปมองหลิงเทียนด้วยสายตาหวาดกลัว แปะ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  ในขณะนั้นเอง เสียงปรบมือก็ดังขึ้นมาจากชายหนุ่มคนหนึ่ง ที่ท่าทางน่าจะเป็นผู้นำของกลุ่มคนตระกูลหลิง หากคาดเดาไม่ผิด วิชาป้องกันของเจ้าคงจะอยู่ในระดับห้วงมหันต์ขั้นสูงใช่หรือไม่ ชายหนุ่มที่อยู่ในชุดสีเขียวจ้องไปที่หลิงเทียนด้วยแววตาล้ำลึก ระดับห้วงมหันต์ขั้นสูงหรือ ไม่ว่าจะเป็นสาวกของตระกูลลี่ที่ตามมาทีหลัง หรือจะเป็นสาวกของตระกูลหลิงที่ยืนล้อมอยู่ ได้แต่แสดงสีหน้าโง่งมออกมา ถึงแม้ว่าทั้งสองตระกูลจะมีวิชาระดับห้วงมหันต์ขั้นสูงอยู่บ้าง แต่ทว่าพวกมันมักจะมอบให้แก่สาวกที่โดดเด่น หรือความหวังของตระกูลเท่านั้น ทุกคนได้แต่มองไปยังหลิงเทียนด้วยความประหลาดใจ เคอเอ๋อ เรากลับบ้านกันเถอะ ตัวหลิงเทียนเดินไปคว้ามือเคอเอ๋อด้วยรอยยิ้ม ก่อนที่มันจะเดินนำนางออกไป โดยที่ไม่มีใครกล้าขยับตัวมาขัดขวางมันสักคน ฟุบ ทว่าเด็กหนุ่มที่สวมชุดสีเขียวพลันเคลื่อนไหวร่างกายวูบไหวดั่งผู้พาย ขวางทางหลิงเทียนเอาไว้ หืม ท่าทางของหลิงเทียนพลันแข็งขึ้นเล็กน้อย เจ้าทำร้ายคนตระกูลหลิงแล้วคิดจะจากไปง่ายๆเช่นนั้นหรือ ชายหนุ่มที่สวมชุดสีเขียวท่าทางดูจริงจังเล็กน้อย แต่อย่างไรก็ตามหลิงเทียนค้านจะให้ความสนใจกับมัน สายตาของหลิงเทียนพลันแปรเปลี่ยนเป็นดุดันก่อนที่จะกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่า ไสหัวไป เฮ้อ หากคนของตระกูลลี่อยากจะจากไปย่อมไม่มีปัญหา แต่เจ้าต้องประลองกับข้า นี่เป็นเงื่อนไขเพียงข้อเดียว ในอดีตคิดว่าสาวกสายนอกของตระกูลลี่ จะมีเพียงลี่ควงเท่านั้นที่ควรให้ข้าลงมือ แต่วันนี้ข้าพบว่ายังมีเจ้าอีกคน ใบหน้าของเด็กหนุ่มชุดเขียวเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจ ราวกับว่าเขาสามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ได้ในกำมือ หยิ่งอะไรเช่นนี้ ตาของหลิงเทียนพลันแปรเปลี่ยนเป็นเย็นชา ประกายตาของเขาวูบไหวขึ้นมาเล็กน้อย ตัวหลิงเทียน เขาคือหลิงฉี สาวกสายนอกระดับสูงสุด ซ้ำยังเป็นบุตรชายของประมุขตระกูลหลิงอีกด้วย ลี่ฉีฉีกล่าวเตือนออกมา สาวกที่แข็งแกร่งที่สุดในสายนอก บุตรชายของประมุขตระกูลหลิง ไม่ว่าจะเป็นสถานะไหน ล้วนทำให้เด็กหนุ่มชุดเขียวผู้นี้สามารถวางท่าและหยิ่งผยองเช่นนี้ได้ ตระกูลหลิงและตระกูลลี่ก็มีสถานะเท่าเทียมกัน ทั้งสองตระกูลล้วนเป็นตระกูลแนวหน้าของเมืองออโรรา เจ้าคิดเสร็จแล้วหรือไม่ ไม่ว่าผลการต่อสู้ของพวกเราจะเป็นเช่นไร ข้าสัญญาว่าตระกูลลี่จะได้รับการปล่อยตัวทุกคน หลิงฉีกล่าวออกมาพร้อมรอยยิ้ม ราวกับว่าเขาไม่สนใจเรื่องหลิงเทียนเพิ่งทำร้ายคนของเขาไปเลยแม้แต่น้อย ทั้งหมดเพียงเพื่อโอกาสในการต่อสู้กับหลิงเทียนเท่านั้น หลิงเว่ยที่ได้รับบาดเจ็บเพราะลี่ฉีฉีในตอนแรก ล้วนไม่อยากจะยอมรับการตัดสินเช่นนี้ พี่ฉี แล้วลี่ฉีฉีที่ลงมือทำร้ายคนของพวกเราก่อนหน้านี้ล่ะ หุบปาก หลิงฉีหันไปมองหลิงเว่ยด้วยสายตาไม่แยแส เจ้ามีปัญหากับการตัดสินใจของข้าหรืออย่างไรกัน จบตอนที่ สี่สิบสาม อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดปุ่มกระดิ่งติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนตอนใหม่ๆนะครับ แจ้งข่าวนะครับ เรื่องสงครามจักรพรรดิทะยานสวรรค์ ผมจะลงทุกวันตอนเวลาสองทุ่มนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่จะได้แจ้งเตือนนะครับ สงครามจักร